สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะณัชมนกิจวรพงศ์เป็นผู้จัดการร้าน San-Kyuu Cafe ค่ะ ก็ที่มาของชื่อร้านนะคะ ก็ San-Kyuu เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น พ้องเสียงมาจากคำว่า thank you ในภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็คำว่าซังและคิวเนี่ยตรงกับตัวเลข สามสิบเก้า ในภาษาญี่ปุ่น เราก็เลยเอามาตั้งเป็นโลโก้ร้าน ที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าอยากแทนคำขอบคุณจากลูกค้าที่มาอุดหนุนร้านเราค่ะ จุดเริ่มต้นของร้าน San-Kyuu Cafe นะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่ตัวเราเองอะค่ะชอบไปเที่ยวคาเฟ่เที่ยวร้านกาแฟ แต่เรายังรู้สึกว่ายังไม่เจอรสชาติที่เราอะ ถูกใจที่ตรงกับใจเรา เราก็เลยศึกษา เรื่องกาแฟ โดยการที่ซื้อเมล็ดกาแฟมา ทำกินเองก่อนก็คือแบบต้มด้วยหม้อต้ม moka pot แล้วก็ทำเป็นกาแฟดริป ก็หารสชาติที่เราชอบ แล้วก็พอดีมันจังหวะมันเข้ามาพอดีอะค่ะ พอดีมีห้องเช่าว่าง เราก็เลย เอ๊ะ เอาขึ้นมา แล้วก็แบบเอาตรงความชอบตรงนี้ค่ะ มาทำเป็นอาชีพ มาเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดร้าน จุดเด่นของร้านกาแฟ San-Kyuu Cafe นะคะ ร้านเราจะตกแต่งแบบมินิมอล มินิมอลนะคะแบบน่ารัก เป็นแบบ สไตล์ญี่ปุ่น ร้านของเรานะคะจะเปลี่ยนไปทุกๆ season ของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเหมาะกับการมานั่งทำงาน ติวหนังสือ หรือพบปะสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยจะออกสไตล์แบบ น่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นค่ะ ส่วนในเรื่องของวัตถุดิบที่ทางร้านเลือกใช้นะคะ ทางร้านของเราก็ใช้กาแฟซิงเกิลของไทยค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ทานกาแฟทางร้านของเราก็จะมีเป็นตัวมัทฉะค่ะ ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นมัทฉะพรีเมียมค่ะ ถ้าให้พิมพ์แนะนำเมนูของร้าน San-Kyuu Cafe นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆนะคะ ก็คืออันแรกก็จะเป็นกลุ่มของกาแฟค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำเป็นตัว San-Kyuu Signature นะคะ จะเป็นสูตรของทางร้านที่ทำขึ้นมาเอง คิดค้นขึ้นมาเอง ก็จะให้ความละมุนกลมกล่อม แล้วก็ไม่ขมจนทานยากค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกาแฟฟิวชั่นค่ะ กาแฟฟิวชั่นในที่นี้ก็จะเป็นที่พี่แนะนำนะคะ ก็จะมีเป็น Orange Espresso ค่ะ ที่ร้านเราจะใช้น้ำส้มคั้นสดนะคะ บวกกับเอสเปรสโซ่สองช็อตค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะรู้สึกทานแล้วจะรู้สึกสนุกสนุกหน่อย เพราะว่าอีกตัวหนึ่งจะเป็นช็อกพีชเอสเปรสโซ่ค่ะ ที่ร้านของเรานะคะก็จะเป็นไซรัปพีชผสมกับโซดา ซึ่งจะให้ความซ่าแล้วก็ได้รับความขมๆนิดๆจากกาแฟค่ะ ส่วนลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟนะคะพิมแนะนำเป็นตัวพรีเมียมมัทฉะค่ะ มัทฉะตัวนี้นะคะมันเป็นพรีเมียมที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่น จะเป็นแบบ slow bar จะได้ feel อบอุ่นอบอุ่นด้วยค่ะ ขนมที่ร้านก็จะมีเป็นคุกกี้นะคะ ที่ที่ร้านทำเองแบบ homemade ก็ ทำกันเองค่ะ พิมก็เป็นคนทำเองก็ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะสำหรับร้าน San-Kyuu Cafe นะคะ เราใส่ใจเรื่องความสะอาด ความปลอดภัย อย่างระบบน้ำที่ร้านนะคะ จะใช้เป็นระบบปิด ใช้น้ำกรองจากเครื่อง อาร์ โอ ซึ่งได้รับมาตรฐาน จากการที่เป็นระบบปิดอะค่ะ จะไร้การสัมผัส แล้วเราก็ทำน้ำแข็งเองจากน้ำกรองที่เราทำมันก็จะไร้การสัมผัสปราศจากเชื้อโรคแล้วก็ไม่มีแบคทีเรียค่ะ อย่างเช่นมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งอะค่ะ ไม่ทานเมนูเย็นเลย เพราะว่ากลัวว่าน้ำแข็งอาจจะได้รับสารปนเปื้อนหรือว่าแบคทีเรีย จนลูกค้ามาที่ร้าน เราก็เลยแนะนำว่าที่ร้านเราเนี่ยทำน้ำแข็งเอง เป็นระบบปิดปราศจากแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคอย่างแน่นอน ก็เลยสร้างความมั่นใจกับให้กับลูกค้า จากนั้นมาลูกค้าก็ทานเมนูเย็นมาตลอดเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าของร้าน San-Kyuu Cafe นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบทานกาแฟ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะชอบความพิถีพิถันในรสชาติ แล้วก็ความหลากหลายในรสชาติของกาแฟค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ไม่ทานกาแฟ จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ชอบมัทฉะ ซึ่งมัทฉะของทางร้านนะคะ เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นมัทฉะพรีเมียม ซึ่งส่วนตัวแล้วค่ะแฟนพิมเรียนแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่น ก็เลยได้รู้แหล่งของวัตถุดิบว่าชาที่ไหนรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม ก็เลยแบบได้มัทฉะตรงนี้มาขายค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็พิมพ์อยากเพิ่มโซน slow bar ก็คือเป็นแบบให้มีมัทฉะ slow bar แล้วก็มีกาแฟที่เป็น slow bar อย่างเช่นกาแฟ drip หรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากเพิ่มความหลากหลาย แล้วก็ความ special ให้กับลูกค้ามากขึ้น เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่อยากแบบ ได้ feel สบายๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็คิดไปว่าจะเปิดสาขา สองถึงสาม ในเร็วๆนี้ค่ะ ก็พิมอยากฝากร้าน San-Kyuu Cafe นะคะ ก็ร้านตั้งอยู่ที่ซอยรัชดาภิเษกหนึ่งค่ะ ซอยข้างโลตัสฟอร์จูนนะคะ เข้าจากซอยมาประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะเจอร้านเลย ร้านเราก็จะเป็นโลโก้ สามสิบเก้า นะคะ เป็นตัวเลข แล้วก็เป็น San-Kyuu Cafe อยู่ด้านล่างค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเพจ Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ Official ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แมน Grab Robinhood Shopee Food ค่ะ เวลาเปิดปิดร้านนะคะ ร้านเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เวลา เจ็ดโมงถึง สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์เปิด เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ปิด สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ ค่ะ